คราบสนิมที่เปื้อนบนเสื้อนักเรียนแบบนี้ เสื้อตัวนี้เพิ่งเปื้อนคราบสนิมมาค่ะ โดยที่ยังไม่เคยผ่านการซักมาก่อน แล้วก็ยังไม่เคยผ่านการรีดกดทับมาก่อนค่ะ เวลาที่เราจะซักก็คือก่อนที่จะซักก็คือแช่ผ้าในน้ำยาซักผ้าขาวบวกกับน้ำยาซักผ้าสูตรถนอมผ้า หลังจากนั้นก่อนที่เราจะแปรงผ้าเราก็ยกผ้าขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยดน้ำยาขจัดคราบสนิมลงไปค่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นคราบสนิมที่มันไม่ได้เก่าเก็บมากจนเกินไปเนี่ยแค่หยดลงไปเนี่ยคราบสนิมก็ลบเลือนเกือบหมดแล้วค่ะ เห็นไหมคะทำแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นคราบสนิมที่เปื้อนในผ้าที่เก่าเก็บมานานแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เหมือนกับรีดทับบ่อยๆ มาหลายๆรอบแล้วเนี่ย อันเนี้ยอาจจะหลุดค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เราก็จะต้องใช้ความร้อนเข้าช่วยค่ะ แต่สำหรับในกรณีนี้เนี่ยมันนิดเดียวค่ะ ก็คือว่ามันเพิ่งโดนมานะคะ อาจจะแบบ ยังไม่ได้รีดทับเลยค่ะ มันก็จะกำจัดง่ายหน่อยนะคะเห็นไหมเราก็มาขยี้